รถคันนี้มีอะไรโดนใจงั้นแต่งบอดี้ได้สุดยอดเลยคุณเป็นผู้ชายประเภทที่ลงไหลรถมากกว่าผู้หญิงหรือเปล่าผมเป็นผู้ชายประเภทที่ลงไลบอดี้สวยๆไม่ว่าจะรถหรือคนตอนนี้ก็ได้รู้สเปครถคุณแล้วทมหน่อยแล้วสเปคผู้หญิงของคุณ ่อนอื่นจะต้องเป็นคนตาถึงหล่อนจะต้องตาถึงมองทะลุสิ่งลวงตาบ้าบอทั้งหลายนะั้นเห็นความดีในตัวคนเป็นนาวฟ้า20%อีก80%เป็นนาวมานายเท้าติดดิบและต้นไม่รังเกียจถ้ามีคลาบน้ำมันเคลื่องติดตามซอด